นัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามาเอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครเรามาชอบเรามาเอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามาเอามาสิมาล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 า
ปังมากกระแสเนาะตอนนี้พุ่งยอดวิวไปสองทะลุสองล้านสองล้านวิว
ตอนนี้สองล้านห้าแล้วครับ
ใช่ครับสองล้านห้าครับ
เมื่อเช้านี้เลย
โอ้แสดงว่าเช็คแบบ minute by minute เลย
เช็ค
ใช่ครับ
ตลอดเวลา
ปั่นกันเองด้วยไหมคะ
ก็ก็ดูด้วยครับผม
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างความรู้สึกหลังจากที่แบบว่ากระแสตอบรับดีขนาดนี้
อืม ก็ยังนะยังยังก็ก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ทุ่มเทกันเพื่อแบบว่าอยากให้ทุกคนชอบทุกคนมีความสุขกับเพลงของเรา
อายังฮะ
รู้สึกว่าถ้าเพลงของเราทำให้ทุกคนมีความสุขได้ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าแบบมันประสบความสำเร็จในส่วนหนึ่งแล้วด้วยครับ
ครับ
เอออย่างทุกวันนี้เวลาไปข้างนอกอะไรเงี้ยชีวิตเปลี่ยนไปไหมเจอแฟนๆที่แบบเขาอาจจะรู้จักเรามากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีบ้างครับก็แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเอ้ยน้องโดนัทน้องโดนัท
ใช่ โดนัทใช่เขาเรียกเราว่าโดนัท
เขาเขาเรียกว่าน้องโดนัทครับน้องโดนัทใช่ครับ
โดนัทโดนัทโดนัท
กลายเป็นโดนัทไปแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ทุกวันนี้เวลาไปไหนมาไหนคนก็จะทักแต่คำว่าโดนัทมีรูอย่างงี้ถูกไหม
เรากลายเป็นโดนัทไปแล้ว ใช่ครับ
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 เออ
อืม
อย่างล่าสุดก็เห็นแบบอะไรนะเพลงโดนัทมันดังจนแบบว่างานโดนัทเข้าอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ใช
ครับผม
่ครับ
เป็นไงคะกับความที่แบบว่าหลังจากพัฒนาฝึกซ้อมกันมาหลายปีเนาะจนวันนี้มันเรียกว่าประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินแล้วอะไรเงี้ย
ครับก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็อยากขอบคุณแฟนๆครับที่เปิดใจต้อนรับพวกเราครับแล้วก็รู้สึกอุ่นใจมากครับที่แฟนๆให้การสนับสนุนเราแบบดีมากครับ
ใช่ครับ
เออแต่ละคนที่บ้านว่าไงบ้างคะเพราะที่บ้านก็สนับสนุนกันหมดเลยเนาะเป็นศิลปิน
อืม
ใช่ครับ
เงี้ยอ่าไล่ทางนุกก่อนก็ได้ที่บ้านว่าไงบ้าง
ของผมพ่อกับแม่ก็ก็จะมีแบบว่าคนรู้จักอะไรเงี้ยแถวแถวบ้านอะไรเงี้ยมาถามแบบพ่อแบบเป็นประจำคือขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ถามว่าอันนี้ใช่ลูกไหม <laughs> ใช่ครับก็จะมีแบบจริงๆอะพ่ออยากให้แบบว่าอยากให้ถามว่าเออถามผมว่าเมื่อไหร่เพลงแบบจะออกสักทีอะไรเงี้ยอยากดูแล้วอะไรเงี้ยครับใช่ครับพอออกแล้วก็ทุกคนก็ดีใจแม่นี่หน้าบานเลยครับผม <laughs> แม่ยิ้มแฉ่ง
วิ่งไปรอบหมู่บ้านเลย
ใช่
ห่วงลูกฉัน
ลูกฉัน
ลูกฉัน
อ่ะเอ็มมาคะ
ของเอ็มก็ต้องบอกว่าแม่แบบพบสื่อเลยครับ <laughs> มีแต่คนแบบมาสัมภาษณ์เข้ามาที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีใจครับดีใจมากๆที่แบบผลตอบรับอย่างดีแล้วก็คนที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยจำจำได้แล้วก็เหมือนกับว่าเขาคุยกันอย่างเงี้ยในในตลาดคลองถมแม่ไปซื้อของแล้วแม่ก็ได้ยินพอดีว่าคุยกันถึงเรื่องโดนัทโดนัทแม่ก็แบบยืนฟังอ๋อพูดถึงลูกเรานี่หว่าอะไรเงี้ยเออก็ดีใจที่แบบเขาจำได้ว่าเราเป็นเด็กอ่างทองแล้วก็แบบขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบยังจำเราได้ครับอืม
อ่ะ
ของต้าก็ยายขายของใช่ไหมครับแล้วแล้วยายก็จะรู้จักกับคนที่ขายของครับคือคนคนที่ขายของเขาก็จะเอาคลิป TikTok มาให้ดูว่าเอ้ยเนี่ยไปดูน้องโดนัทยังมีรูนะอะไรเงี้ยครับ <laughs> ใช่ครับ
น้องโดนัทยังรู้นะ
เขาเขามาเขามาบอกยายต้าครับแล้วยายต้าก็บอกว่าเอ้าหลานฉันหลานฉันอะไรเงี้ยคือคนข้างๆเขาไม่รู้ว่าว่ายายต้าเพราะว่าหน้าไม่เหมือนกันเลยใช่ครับก็ยายก็ดีใจครับแล้วก็ประกาศทั่วว่าเออว่าหลานดังอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ศิลปินครับ
ตินตินตินเหรอครับ
ติดนะคะ
ต้องต้องเรียกว่าตอนนี้แม่เป็นคนฮอตของหมู่บ้านแล้ว คือว่าเดินแม่ก็จะชอบไปออกกำลังกายตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเดินไปบ้านไหนก็จะแบบว่า ทุกคนออกมาถามว่าเฮ้ยนี่ใช่ลูกชายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบลูกชายจะกลับเมื่อไหร่อยากจะถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออ ทุกวันนี้วางตัวกันยังไงบ้างพอแบบมีชื่อเสียงแล้วอะไรเงี้ยคนขอถ่ายรูปเยอะขึ้นคนทักทายอะไรเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
ก็ ก็วางตัวปกติครับก็จริงๆพวกเราก็ friendly อยู่แล้วเวลาขอถ่ายรูปแล้วก็แล้วก็ยินดีครับยินดีเลยแล้วก็ จริงๆตอนนี้พวกเราก็กำลังโปรโมทกันด้วยก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยออกไปไหนสักเท่าไหร่ครับผม
เอออย่างก๊อตก็ยังเรียกว่าดูแลช่วยแบบว่าคอมมงคอมเมนต์อะไรกันตลอดอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับอาก๊อตก็ยังคอยให้กำลังใจแล้วก็ติดต่อกันอยู่ตลอดนะครับเราจะมีไลน์กลุ่มคุยกันแล้วเราก็จะส่งคลิปส่งคลิปไปกันมาแล้วเราก็มานั่งเมาส์เรื่องยอดวิวตลอดเลยฮะ
คุณก๊อตชื่นชมอะไรพวกเรามั้งหรือยังต้องคอมเมนต์หรือให้เราพัฒนาอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
อาก๊อตก็ คอมเมนต์ตลอดนะครับว่าเวลาที่เราจะไปไหนมาไหนหรือว่าอย่างเช่นที่เราไปบิ๊กเมาน์เทนมา
อืม
อาอาก็ เรียกว่าอาคอยติดตามอยู่ตลอดก็คือเวลามีอะไรที่แบบว่าต้องปรับปรุงหรือว่าต้องแก้ไขเนี่ยอาก็จะ คอยคอยโทรมาบอกหรือว่าจะพิมพ์มาในไลน์กลุ่มก็ได้ครับใช่อายัง
ครับ
อยู่กับพวกเราตลอดครับ
ยังดูแลเราเหมือนเดิมครับ
<laughs> ใช่
เอ้ยคือยังอยู่เบื้องหลังคอยดันพวกเราอยู่ตลอดเออ
ใช่ครับ
ครับ
support อย่างเงี้ยทุกวันนี้ต้องยังต้องถามอาอะไรอยู่ไหมฮะหรือว่าอาไข่ทอดไข่ตะขาบไว้ให้หมดละ
<laughs> จริงๆก็ยังปรึกษาอากันอยู่นะครับเพราะว่า
ทุกๆเรื่องเลยครับ
เราก็อาจจะ ยังมีเรื่องบางเรื่องที่เราอาจจะยังไม่รู้ด้วยก็ต้อง
ครับ
อาศัยประสบการณ์ของอาก๊อตด้วยครับ
เออก็เรียกว่าได้มาเต็มที่วิชา พร้อมลุยกับสนามแบบศิลปิน
ใช่ครับพร้อม
ครับ
เออ
ลุยไหมพร้อมลุยไหมฮะ
พร้อมลุยอะพร้อมครับ
พร้อมครับ
สุดๆนะ
เป้าหมายเรายังไงบ้างคะสำหรับพวกเราเป้าหมายหลังจากนี้
ตอนนี้พวกเราก็เดินสายโปรโมทกันอยู่ครับ
ครับผม
ใช่ครับก็ อาจจะ มีเพลงต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ต้อง
อืม
ต้องมีสิต้องมีแล้ว
แฟนๆต้อง อ่าอ่าครับมีมีครับมีครับแต่ว่าแฟนๆก็ต้องรอติดตามครับ
มีครับมีมีมีครับมีครับ ใช่ครับฝากแฟนๆด้วยครับ
แต่ตอนนี้ขอขายโดนัทก่อนนะ
เออ
อ่าขอให้โดนัทก่อนนะครับ
ฮะ โดนัทกำลังขายดีครับช่วงนี้
กำลังขายดีครับ
โดนัทใครดีใครดีก็คือเอาโดนัทให้สุดไปก่อน
เอาให้สุดเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผม
เอออ่ะถามถึง Big Mountain นิดนึงฮ Big Mountain ที่เราไปขึ้นกันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเป็นเวที
ครับ
stage แรกเลยไหมเวทีใหญ่เนาะที่ได้ขึ้นไปโชว์กันพร้อมกันอะไรเงี้ย
อืมใช่ครับ
ครับก็แฟนๆนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยครับก็คือตอนที่เราไปขึ้นนะครับก็คือเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็น debut stage แรกของพวกเราเลยครับก็
อืม
จริงๆคาดหวังว่าแฟนๆก็อาจจะมีร้องได้ได้บ้างแหละอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอไปถึงแล้วแฟนๆร้องแบบได้เป็นได้เกือบ
อืม
ได้เยอะเลยใช่เต้นตามเราด้วยครับ
ทุกคนเลยร้องกันกระหึ่มเลยอะไรเงี้ยก็
เออเต้นได้ด้วย
ดีใจมากๆครับที่แฟนๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
ใช่ครับ
เออแล้วเห็นเห็น feedback บ้างไหมฮะในตรง TikTok อะไรเงี้ยมันมีแบบเรื่องประเด็นแบบว่าแบบ lip sync หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่ผ่านไปก็คืองาน Big Mountain นะครับ เป็นการ debut stage แรกของพวกเรา ในเรื่องของการ sync นั้นเราก็เป็นแบบ half sync นะครับ ก็คือเราก็ร้องเต็มด้วยครับ เพราะว่าเราต้องโชว์ performance นะครับ และที่สำคัญก็คือเราเตรียมแบบเพลงโชว์พิเศษให้ก็คือให้แฟนๆเนี่ยได้ชมเสียงเราแบบอย่างเต็มที่เลยก็คือเพลงหน้าหน้าทองอย่างที่แฟนๆได้ได้ได้ชมกันไปครับ
อ่า โอเคก็งานหน้าเนาะ
ครับผม
จัดเต็มให้
ต้องบอกว่างานหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปฟิตร่างกายแล้วก็ให้แฟนๆได้ฟังเสียงเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ใช่ครับ
อ่าอ่ะฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆนิดนึงค่ะงานหน้ายังมามาดูมาช่วยเชียร์กันได้
ครับก็ยังไงก็ฝาก นิวคันทรี่ ไว้ด้วยนะครับ Stanby หล่ออย่าง Stanby รอให้แฟนๆเนี่ยมาชมกันเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะซ้อมโชว์นะครับฟิตโชว์นะครับให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันแน่นอนครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ